ต้นบันไดเศรษฐี ต้นบันไดเศรษฐีมีหลายชื่อเลยนะครับ บางคนก็เรียกว่าว่านตีนตะขาบ ต้นบันไดเงิน หรือว่าต้นบันไดสวรรค์ เป็นไม้เลื้อยตระกูลเดียวกันกับต้นสะแยก หรือว่าว่านนางกวักนะครับสำหรับสรรพคุณของต้นบันไดเศรษฐี อันที่หนึ่งแน่นอนเลยว่าต้องเป็นไม้มงคล เสริมโชคลาภเพิ่มความร่ำรวย ส่งเสริมให้มีเงิน เหมือนใบที่เป็นชั้นๆ ก็เลยคิดว่าต้องเป็นมีเงินเป็นปึกๆเป็นชั้นๆ เหมือนกับต้นบันไดเศรษฐีนะครับ เหมาะมากสำหรับการเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่สำหรับสรรพคุณที่2นะครับ ไว้เป็นไม้ประดับวางไว้ในห้องน้ำไว้ในห้องนอน หรือวางไว้บนโต๊ะทำงาน ก็จะทำให้มีสถานที่ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอนหรือโต๊ะทำงานก็จะสวย นอกจากสวยแล้วยังฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ
ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
ใบไว้ดูดพิษแล้วก็ดักฝุ่น เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับช่วงนี้นะครับที่ PM 2.5 ที่บ้านเราเยอะมากๆ เรามาดูสรรพคุณสำคัญเลยครับ ซึ่งคงไม่มีใครคิดว่าต้นบันไดเศรษฐีเนี่ยเป็นสมุนไพรด้วย สรรพคุณนะครับ ก็คือเอาไว้ถอนพิษตะขาบ แล้วก็ถอนพิษแมงป่อง แก้ฟกบวม ฟกช้ำ เคล็ดขัดยอกสำหรับการถอนพิษตะขาบและแมงป่องเนี่ยก็มีหลายตำรานะครับ บางตำราก็ว่าเอาใบของต้นบันไดเศรษฐีมาบดแล้วก็ผสมน้ำมะนาว แล้วก็ทาด้วยน้ำของมันไปเลย หรือบางตำราก็ว่าใช้น้ำยางสีขาวที่อยู่ในลำต้น เอายางสดเนี่ยไปพอกแผล เมื่อแผลแห้งแล้วก็ให้ทาซ้ำๆทุก 30 นาที เมื่อแห้งแล้วก็ให้พอกแล้วก็ทำวนๆไปสัก 3-4 ครั้ง บางตำราก็ว่าใช้แก้หูน้ำหนวก ใช้ต้นกับใบมาบดผสมเหล้าแล้วหยดใส่หู 1-2 หยด เพียง 2-3 ครั้งก็จะหายเลยครับสำหรับการขยายพันธุ์ทำด้วยการปักชำหรือแยกหน่อ เป็นไม้ไม่ชอบแดดแต่ชอบน้ำชุ่มๆ แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ